รู้สิ่งนี้ขายอะไรก็ได้ในโลกออนไลน์นะครับสามตลาดสำคัญที่ผมจะมาพูดวันนี้เนี่ยก็คือมีความสำคัญมากสำหรับคนที่จะทำคอนเทนต์ออนไลน์นะครับขายของออนไลน์ต่างๆผมรู้สามตลาดนี้นะครับทำให้ผมพลิกมุมมองในการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆการขายของเนี่ยผมก็จะยึดหลักสามตลาดนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับมันคืออะไรนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปหัวข้อบางหัวข้อที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับที่ชื่อว่า Expert Secret หรือว่าสูตรลับกูรูนั่นเองนะครับก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับคนเขียนเขาชื่อว่า Russell Brunson นะครับซึ่งซีรีส์เนี่ยจะมีอยู่สามเล่มด้วยกันก็เป็น .com Secret Expert Secret แล้วก็ Traffic Secret นะครับเพื่อนๆสามารถไปซื้อได้นะครับที่สำนักพิมพ์ Lip Rich นะครับก็ search คำว่า Russell Brunson ก็ได้นะครับก็เขาพูดสามตลาดหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า the three market ซึ่งพอผมรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมพลิกมุมมองในการทำคอนเทนต์ออนไลน์นะครับซึ่งมันคืออะไรอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับปกติเนี่ยเวลาถ้าเราทำการขายสินค้านะครับเราก็มักจะได้ยินนะครับว่าขายอะไรดีนะครับและเขาก็จะมักจะพูดกันประมาณว่านะครับก็ขายสินค้าที่เป็นปัจจัยสี่สินะครับแล้วปัจจัยสี่เนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งอาหารสองยาสามเครื่องนุ่งห่มนะครับสี่แล้วก็ที่อยู่อาศัยสี่อันนี้เนี่ยเราก็ไปดูครับว่าโอเคมันมีอะไรบ้างประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่รู้มานานแล้วนะครับผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่นักการตลาดผมเป็น Content Creator นะครับก็คืออาศัยเรียนรู้ครูพักลักจำมานะครับต่อมาเนี่ยนะครับจนผมมาพบเนื้อหาส่วนหนึ่งที่อยู่ในสูตรลับกูรูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไปเรียนคอร์สออนไลน์กับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับชื่ออาจารย์มินนะครับเขาก็สอนเรื่องนี้แหละนะครับแต่ว่าผมก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มเติมหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกสูตรลับในการที่เราจะเป็นกูรูนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกไว้ครับว่าเวลาถ้าเราจะเข้าไปทำตลาดอะไรก็ตามนะครับจะขายสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สามตลาดด้วยกันนะครับมันคืออะไรบ้างนะครับมันก็คือสามตลาดนี้นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ไปสแกนจากหนังสือมานะครับก็ขออนุญาตเจ้าของหนังสือสำนักพิมพ์ด้วยนะครับผมมาช่วยโปรโมทนะครับก็หนังสือนี้เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับผมให้ผมได้เปลี่ยนมุมมองอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เปลี่ยนนะครับแนวคิดในการทำคอนเทนต์นะครับกลับมาที่ตลาดนะครับสามตลาดนี้เนี่ยให้เพื่อนๆลองดูที่วงกลมตรงกลางนะครับมันจะมีคำว่านะครับมั่งคั่งสุขภาพแล้วก็สายสัมพันธ์นะครับคือเขาใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่า health wealth แล้วก็ relationship นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอย่างแล้วกันนะครับวงกลมแรกนะครับก็คือสุขภาพนะครับการตลาดนะครับสินค้าที่เราขายอยู่เนี่ยมันได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือเปล่าถ้าใช่แสดงว่าเราอยู่ในตลาดสามตลาดที่จะสามารถหาเงินไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับสุขภาพมีอะไรบ้างนะครับการดูแลสุขภาพออกกำลังกายนะครับนู่นนี่นั่นมันเกี่ยวโยงไปหลากหลายมากเดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อนะครับสองก็คือความมั่งคั่งนะครับหรือว่า wealth ความมั่งคั่งนะครับสรุปง่ายๆก็คือความที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินความมั่งคั่งคือมันไม่ใช่แค่ได้เงินเยอะอย่างเดียวก็จะเป็นเรื่องของการทำให้เงินมันทำงานนะครับเอาง่ายๆก็คือรวยรวยแบบว่าไม่ต้องทำงานอีกต่อไป ซึ่งตลาดเกี่ยวกับความมั่งคั่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ทำ YouTube ทำคอร์สออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็อยู่ในตลาดนี้เลยนะครับ ก็คือสอนคนหาเงินออนไลน์นะครับ หรือว่าคนที่ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้คนเนี่ยนะครับมีธุรกิจมีงานนะครับเพื่อที่จะหาเงินนั่นเองนะครับ สินค้าต่างๆนะครับที่สนับสนุนทำให้เรามีเงินนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านซักผ้านะครับ เราก็เปิดแฟรนไชส์อ่ะธุรกิจของเรามันก็เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งแล้ว เพราะว่าเราต้องการให้คนมาซื้อแฟรนไชส์เพื่อนำไปเปิดสร้างรายได้นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือสายสัมพันธ์นะครับหรือว่า relationship พูดแบบภาษาไทยฟังเข้าใจง่ายๆ ก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้คนเราเนี่ยนะครับมีคู่ครองนะครับก็คือผู้หญิงนะครับอยากจะมีสามีนะครับผู้ชายนะครับอยากมีแฟนอยากมีภรรยานะครับหรืออะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายนะครับประมาณนี้ แล้วสินค้าหรือว่าบริการต่างๆเนี่ยนะครับมันทำออกมาเนี่ยเพื่อโน้มน้าวให้คนเนี่ยนะครับมีชีวิตคู่ที่ดีขึ้นหรือเปล่า เราแต่งหน้าทำผมเราใส่เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อแค่บุคลิกภาพอย่างเดียว ก็เพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับเพื่อให้เรามันมีความมั่นใจนะครับสินค้าอะไรนะครับที่เราสามารถนะครับดึงเข้าไปสู่สามตลาดนี้ได้นะครับมันก็ทำให้นะครับคนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์สิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับน่าจะมีคนถามว่านะครับสินค้าของเราเนี่ยมันสามารถเกี่ยวข้องกับสามตลาดนี้เนี่ยได้มากกว่าหนึ่งหรือเปล่า อย่างเช่น เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ด้วย ถามว่าได้ไหม ได้ครับผมก็มีได้มากกว่าหนึ่งเราก็ลองดูนะแต่ว่าผมแนะนำว่าเราโฟกัสที่เรื่องเดียวดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเรารู้จิตใจนะครับรู้เสี่ยงจี้ของคนฟังคนดูนะครับลูกค้าของเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาซื้อไปเพื่ออะไร เขาทำไปทำไม แล้วบรรทัดสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาจะได้อะไร ถ้าเรารู้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ครับว่าโอเค เขาต้องการสิ่งนี้ เราจะต้องนำมาให้เขาเนี่ยนะครับแก้ปัญหาที่อยู่ในจิตใจของเขาตอนนี้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งสินค้าแล้วกันนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมใช้ไมค์อยู่ ไมค์ตัวนี้เนี่ยยี่ห้อ Rode นะครับ เอ็น ที ยู เอส บี Micro Mini นะครับ ผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเสียงมันดีเสียงมันนุ่มนะครับ ผมมาซื้อมาเพื่อที่จะมาอัดพอดแคสต์เนี่ยอันนี้แหละ หรือว่าเวลาผมไลฟ์เนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้ ผมได้ยินมาว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เสียงของผมเนี่ยนุ่มลดเสียงรบกวนภายนอก ซึ่งผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมซื้อมาเพื่อการทำคอนเทนต์ออนไลน์ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องการอะไรจากสิ่งนี้กันแน่ ไมค์ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาเพื่อดูเท่อย่างเดียวนะครับผมซื้อมาทำอะไรสามตลาดหลักที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองทายกันเล่นๆก็ได้ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตลาดไหน สุขภาพหรือเปล่า ซื้อไมค์มาแล้วสุขภาพดีขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ ซื้อไมค์ตัวนี้มาแล้วทำให้ดึงดูดเพศตรงข้ามหรือเปล่า ก็ไม่เหลืออันสุดท้ายละความมั่งคั่ง ไมค์ตัวนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งยังไง สรุปเลยก็คือผมซื้อไมค์ตัวนี้นะมาเนี่ยเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์ออนไลน์ทำคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะดึงดูดคนเข้ามาได้ฟังเสียงผมรู้สึกว่าเสียงนี้ดีเหลือเกินนะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ารื่นหูนะครับ อยากจะฟังต่ออีก อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมาล่ะเป็นยังไงนะครับ เมื่อคนมาฟังผมนะครับ เขาก็อยากจะซื้อสินค้าที่ผมมี เขาก็อยากจะเสพคอนเทนต์ที่ผมมีนะครับ ผมเองเนี่ยก็จะได้รายได้จากการที่คนมาซื้อสินค้าผม คนมาดูโฆษณาผม ดึงดูดสปอนเซอร์ให้เข้ามาติดต่อ ให้ผมเนี่ยไปช่วยโปรโมทสินค้าของเขานะครับ สรุปเลยก็คือมันอยู่ในตลาดของความมั่งคั่งนั่นเอง ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในฝั่งของความมั่งคั่ง หรือว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะไปทำให้เขารวยขึ้นได้เงินขึ้นมากกว่าเดิมได้ยังไงนะครับ ซึ่งตัวหนังสือเล่มนี้นะครับสูตรลับกูรูเนี่ยเขาก็ได้บอกแยกแยะไปครับว่าเวลาที่เราทำเนี่ยนะครับเราไม่ได้ขาย สาม ตลาดหลักนี้นะครับแต่ว่ามันมีตลาดย่อยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า niche marketing แล้วก็มี micro niche นะครับก็คือยิ่งลึกยิ่งเจาะกลุ่มลงไปนะครับมันก็จะยิ่งดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะครับหนังสือหน้าถัดมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่านะครับสามตลาดหลักนะครับแล้วก็ย่อยลงมาอีกเป็นตลาดย่อยนะครับก็คือเป็น niche นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า niche แต่นะครับให้เรามาโฟกัสนะครับอันท้ายสุดเลยก็คือตลาดย่อยนะครับตลาดย่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราจะมาทำตลาดนะครับอย่างไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าผมจะทำมุมมองในการขายนะครับอ่ะผมก็จะไม่ได้บอกว่าซื้อไมค์ตัวนี้ไปแล้วมันจะรวยนะครับแต่ผมก็จะเจาะลึกลงไปอีกนะครับว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครสำหรับยูทูบเบอร์สำหรับคนทำ TikTok สำหรับคนที่ต้องการจะไลฟ์ผมก็จะโฟกัสเฉพาะนั่นเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับไมค์ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเพราะว่ามันเหมาะกับการที่จะให้ผมเนี่ยครับมาทำพอดแคสต์เสียงมันก็จะนุ่มนะครับแล้วมันก็ต่อกับคอมได้สะดวกผมใช้งานก็ง่ายนะครับไม่ต้องเซตอะไรให้มันวุ่นวายนะครับตัวนี้เนี่ยก็เสียบ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์แล้วก็พูดได้เลย แล้วก็เป็นไมค์ที่ได้รับความนิยมนู่นนี่นั่นนะครับในหมู่ของคนที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ผมก็มีความคิดว่าถ้าผมซื้อไมค์ตัวนี้มานะ มันเหมาะกับผมนะ เพราะว่าผมทำ YouTube อยู่ทำพอดแคสต์อยู่นะ มันสำหรับผมเลยสินค้านี้เนี่ยสำหรับผมเลย และคือคนขายไมค์เขาก็ไม่ได้บอกหรอกครับว่าซื้อไมค์ตัวนี้ไปแล้วมันจะรวย แต่ว่าเขาทำออกมาเพื่อคนเฉพาะกลุ่ม และมันทำให้ผมรับรู้ได้ว่าถ้าผมใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะต้องนะครับมีคนดู YouTube ผมเพิ่มขึ้นแน่นอน จะต้องมีคนชอบเสียงของผมแน่นอน ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์ครับว่าผมใช้ไมค์ยี่ห้ออะไรนะครับทำไมเสียงนุ่มจังนะครับ ก็รู้สึกว่าได้ผลนะครับ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยนะครับฟังพอดแคสต์ของผมแล้วเขาก็ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับ เสียงมันน่ารำคาญอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราซื้อไมค์ถูกๆเนาะเราก็อาจจะได้ประหยัดแต่ว่าเสียงคุณภาพอาจจะไม่ดีนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ลงทุนนะครับซื้อไมค์ตัวนี้มานะครับ นี่ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ เพื่อที่จะเห็นว่าเวลาถ้าเราจะขายสินค้าหรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับ เราลองมองภาพรวมก่อนว่าอยู่ใน สาม ตลาดหลักไหนนะครับ Health Wealth Relationship สาม ตลาดไหน แล้วก็ลองย่อยออกมาดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เจาะกลุ่มลงไปเลยว่าสำหรับใครนะครับ อย่างเช่นสุขภาพนะครับ สุขภาพ สุขภาพมันมีหลายอย่าง การออกกำลังกาย การกินอาหารนะครับ สมมติว่าถ้าเราเจาะในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ แล้วตลาดย่อยของการออกกำลังกายล่ะ ไปไหน ก็จะเป็นเรื่องของพวกโยคะ การเวทเทรนนิ่งต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะดึงกลับเข้ามาสู่ตรงจุดเริ่มต้นก็คือนะครับสุขภาพทำยังไงก็ได้ออกกำลังกายแล้วสุขภาพดีทำยังไงก็ได้กินอาหารแล้วเพื่อสุขภาพดีตายช้าลง ฟังเข้าใจง่ายๆเลยคือทำยังไงก็ได้นะครับให้อายุยืนขึ้น ถ้าเรามองภาพตรงนี้ออกเนี่ยครับสบายนะครับสบายแน่นอน ผมยกตัวอย่างของผมเองก็ได้นะครับตอนที่ผมทำ YouTube ช่วงแรกหรือว่าทำคอนเทนต์ออนไลน์ช่วงแรกเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเหล่านี้นะครับผมก็ทำคอนเทนต์สเปะสปะไปนะครับแต่ ตอนหลังเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าผมอยู่ในตลาดของความมั่งคั่งหรือว่า wealth เนี่ยนะครับผมก็เลยคิดอยู่เสมอว่าเวลาถ้าผมทำคอนเทนต์นะผมจะนึกอยู่เสมอครับว่าผมทำให้คนกลุ่มไหนดูผมจะทำให้คนที่ทำ YouTube ผมทำให้คนดู TikTok ผมทำให้คนดูใน Facebook และผมจะรู้ครับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องการเงินเขาอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอยากจะมีอาชีพเสริมรายได้เสริมสุดท้ายก็คือหวังรวยนะครับหรือว่าความมั่งคั่งนั่นเองผมก็จะทำคอนเทนต์ที่โยงไปกับตัวของความมั่งคั่งนะครับทำ YouTube อย่างไรให้รวยช่องทางไหนเครื่องมืออะไรที่ทำ YouTube แล้วจะทำให้ได้รายได้เพิ่มขึ้นและรวยทำ TikTok อย่างไรนะครับให้มีตัวตนและรวยทำ TikTok ทางด้านสุขภาพอย่างไรให้มีคนอยากจะดูแล้วก็มาติดต่อซื้อสินค้ากับเรานี่คือการที่ดึงนะครับคอนเทนต์ที่เราจะทำเอามาเชื่อมโยงกับสามตลาดนี้นะครับแล้วเราก็จะเข้าใจครับว่าเมื่อคนดูต้องการสิ่งนี้เรามีหน้าที่จะเอาสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาในจิตใจของเขาซึ่งก็คือสุขภาพความรักความสัมพันธ์และก็ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะครับก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำมานานละผมคิดว่ามันน่าจะเข้าใจยากแล้วก็อาจจะอธิบายได้ไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่แต่ผมได้ความรู้จากเรื่องนี้มากๆแล้วมันเปลี่ยนชีวิตผมมากก็เลยคิดว่าไหนๆก็ไหนๆละก็เลยลองทำมาให้เพื่อนๆฟังกันเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเข้าใจไม่เข้าใจยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากจะให้ขยายอะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคพอดแคสต์นี้ก็มีเท่านี้นะครับพบกันใหม่พอดแคสต์หน้านะครับสวัสดีครับ